เฮ้ย เอื้อยละท่าบักโดนหนึ่งกว่าลาวสิมาว่ามาปันให้โคจนว่าแม่เนาะ
ข่อยสิไปจ่ายค่าเลข
พอดีละเอื้อยสิได้ไปเข้า ธ.ก.ส. แม่นาง
โอ้ย
ถามมาแม่คืออยากมาแท้เนาะ
แม่คือดีแท้
สะอิกสะเอียนอีหยังเกาะ
เอ้ย มาแล้วแม่
มื้อนี้สิอารมณ์ดี
มื้อนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษ
มึงฮู้อยู่บ่ว่ากูได้หยังมานี่
ตะหลิว
เออ ฮู้แล้วก็แล้ว
เออ
พากันสะอิกสะเอียนอีหยัง
เอา ก็มื้อนี้เจ้าฮักว่าสิปันที่ปันทางให้
ที่นี่แฮงเป็นไห้
แม่จะคือดีแท้
นี่เอียนนี่คักๆ
ข่อยสินวดให้ ข่อยสินวดให้ ข่อยสินวดให้
คันเว้าพื้น
นวด นวด
คันเว้าพื้นม่อนมีแต่พวกคัก
ๆ โอ้ย ก็ธรรมดาล่ะ
เออ
แสดงว่าฮักลูกเลย
เออ ใส่ ใส่ จะสิเอา จะสิให้ข่อยหม่องใดก็แม่ จะสิเบิ่ง
พูนละ
พูนบ่
เออ พูนเลยบ่
พูนละ ให้มันเบิดพูนละ
โอ้
อันเอา พูนละแถว
โอ้ พูนละแถว
โอ้
พูนละเครื่องเลยเนาะ
พูนละมา ไปหาหลักมา กูสิแบ่งให้
ได้เลย ได้เลย เฮ้ย มา ไป มา มา ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าว
ดีแต่ว่า
เอาตัวใดล่ะ หลักใดล่ะ หลักน้อยคือหลักใหญ่ล่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ สี่แจ้นั่นแหละ
สี่แจ้ สี่อันเนาะ
เออ เอาสี่อันละ
อ่ะ ถือพูนละสองอันนะจ๊ะ อุ้ย ขออะไรอยู่นี่ละ เตรียมไว้ให้แล้ว
ได้มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เบิ่ง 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 แม่สิหมายไว้เด้อ
หมายไว้ หม่องใดล่ะแม่
คือกัน เบิ่งเด้อ
หม่องพูนเลยบ่แม่
เออ หม่องพูนนั่นล่ะ นี่ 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 เบิ่งนี่ แม่ก็สิตอกไว้นี่
โอ้ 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 เริ่มหม่องนี้บ่แม่
เออ เออ นี่แหละตอก
เริ่มหม่องนี้นะ เขาตอกทั้งพุ่นบ่ เขาเอิ้นทั้งพี้บ่
แท้ๆ เลย
เออ เออ นี่
เขานั่งอ้อยทั้งพุ่นบ่แม่ เขาข่อยทั้งพี้บ่
ทั้งนี้กะ
ทั้งนี้เด้อแม่
ทั้งนี้กะพูน
พูนบ่แม่
เออ แม่ก็สิมาตอกไว้นี่ หมายไว้ หมายไว้
ของเอื้อยทั้งนั้นเอื้อย
ดีใจ ดีใจ
นี่ บัดนี้มันติดกันเด้อ สองข้องนี่เด้อ นี่มันสิแหกกลางอยู่จังซี่
โอ้
เบิ่งนี่ของอีนางก็แต่พูน เออ แม่ก็สิตอกไว้
คือกัน ได้หลายคือกันนะ มันก็ได้หลายคือกัน
แม่คือดีแท้หวา
เฮ้ย มื้ออื่นเฮาไป ธ.ก.ส. บ่
เออ
เออ ทั้งนี้แม่ก็แต่พูน เออ แม่ก็สิมาตอกไว้นี่ นี่
โอ้ ข่อยได้ท่านี่
เออ
เออ
เอา
เอา
และบัดหม่องนี้จะตอกไว้หยังคะซั่นแม่นี่
นี่ล่ะ นี่สองคนนี่ได้ซ้ำนี่ นี่มาอยู่หม่องนี้นะ
ฮะ สองคน
เออ นี่เอาไปเข้า ธ.ก.ส. แค่แสก็เอาไปสา
มา สองคน
เออ เออ สองคนนี่แบ่งครึ่ง
แม่ แม่ เจ้าอย่าหัดเป็นคนเว้าเล่นจังซั่นติล่ะแม่
มันบ่ได้สุดพุ้นสุดพี้บ่
แม่น เอาแต่พุ้นมาพี้หมดแล้ว มันมาจุ่มอยู่นี่ มันได้ซ้ำนี่
แต่พุ้น
เออ ทางนี้ก็แต่พี้
ฮอดนี้
เออ มันได้อยู่ซ้ำนี่
เอา
เอื้อย จะเอาไปเฮ็ดหยังได้นี่ เฮ็ดศาลพระภูมิยังบ่ทันได้อยู่นี่
เอาบ่ สิอยู่จังใดล่ะนางอ้อย
อุ้ย ดากข่อยหลุด หลุดที
โอ้ย
หัวเข่าข่อยหลุดที
สิอยู่นี่อีหลีบ่เฮา
คือได้หลายแท้
สิอยู่ได้อยู่บ่
โอ้ย แม่ เฮ็ดเฮาอีกแล้ว